สำหรับข่าวแรกในวันนี้ค่ะ จะพาคุณผู้ชมไปดูโครงการความร่วมมือที่เกิดขึ้นกับ BEM และ BMN นะคะ ที่เขาได้เปลี่ยนโฉม สถานีรถไฟฟ้าให้กลายเป็น Art Destination สถานีที่ใหญ่ที่สุดนะคะ คือ MRT พหลโยธิน น่าสนใจมาก ๆ ไปชมพร้อมกันได้เลยค่ะ
BEM จับมือ BMN เปิดตัว เมโทร อาร์ต ทุ่มงบกว่า สามสิบ ล้านบาท เนรมิตพื้นที่กว่า หนึ่งพัน ตารางเมตร ให้เป็น Art Space Destination แห่งใหม่ ในรถไฟฟ้า MRT พหลโยธิน ตั้งเป้าดันผู้โดยสารทั้งคนไทยและต่างประเทศ ใช้บริการเพิ่มขึ้น สองแสน เที่ยวต่อวัน มั่นใจยอดใช้บริการเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ก็ด้วยด้วยสังคมปัจจุบันนะคะ เราก็ ยังไม่ค่อยมีเวลาให้กัน แนวคิดเราก็คืออยากให้สังคมชุมชนแล้วก็ครอบครัวเนี่ยมีเวลาได้ใช้เวลาร่วมกันนะคะ แล้วเราก็คิดว่าในเรื่องของงานศิลป์เนี่ยมันก็เปิดโอกาสให้แก่ทุกเพศทุกวัยนะคะ ก็เลยคิดว่าสถานีพหลโยธินเนี่ยน่าจะตอบโจทย์ได้ เพราะว่าตั้งอยู่ในใจกลางเมือง ผู้ใช้บริการนะคะ หรือว่าผู้ที่ผ่านไปผ่านมาในย่านนี้ค่ะ ลองลงมาดูสักนิดนึง แล้วก็จะรู้ว่าที่เนี่ยมีอะไรดีๆนะคะ แล้วก็อาจจะค้นพบตัวตนของตัวเองขึ้นมานะคะ ก็ขอเชิญชวนนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนี้เป็นต้นไปนะคะ
เยาวชนหรือศิลปินนะครับที่ต้องการที่จะมาเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ หรือมาหาประสบการณ์ใหม่ๆนะครับ ที่นี่เรามีความตั้งใจอย่างมากนะครับ ที่จะทำให้เป็น Inspiring District นะครับของ Metro Art เองนะครับ เพื่อส่งเสริมนะครับ แล้วก็ สร้างประโยชน์ให้กับสังคมและเยาวชนนะครับ ได้เรียนรู้ ได้มาซึมซับนะครับ แล้วก็มาแสดงออกในความคิดสร้างสรรค์ที่อยู่ในตัวคุณเองนะครับ เพื่อให้ก่อประโยชน์แต่ตัวท่านเองแล้วก็สังคมนะครับ เชิญชวนนะครับ รับรองมาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
สำหรับกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นที่ เมโทร อาร์ต สถานีพหลโยธิน มีไฮไลท์สำคัญที่การจัดแสดงงานของศิลปินคนดัง ทั้งแนวโมเดิร์นอาร์ตและแนวคลาสสิกที่หาชมได้ยาก สับเปลี่ยนไปทุกๆเดือน นอกจากนี้ยังมีพื้นที่สำหรับทำกิจกรรมศิลปะอยู่มากมาย ไม่ว่าจะเป็น Art Learning Center หรือศูนย์การเรียนรู้ทางศิลปะ โดยร่วมกับเครือข่ายสีน้ำนานาชาติ ที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นพื้นที่สำหรับเรียนรู้ทางศิลปะในแขนงต่างๆ โดย BEM และ BMN หวังว่าสถานีรถไฟฟ้า MRT พหลโยธิน จะเป็น The Inspiring District แห่งแรกของประเทศไทย ที่อยู่ในสถานีรถไฟฟ้าค่ะ